สวัสดีครับพี่น้องมาดูนาพี่มูลธรรมัดดีเจริญ ข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งครับเนี่ยพี่น้องโอ้โหดูรวงสิครับเนี่ย กอขอห้าสี่ห้าหนึ่งครับเอ่อ ข้าวเหลืองแล้วใบธงยังเขียวอยู่เลยครับโอ้เนี่ยใบธงยังเขียวอยู่เลย ใส่เลสละวาไปสามสิบลูกนาสามสิบไร่ ใส่ไปแค่สามสิบลูกนะครับฉีดกิ่งทองไปสามขวด หมักแฮนเดอร์ไปสิบห้าขวด แล้วก็ มีเคบวกกัน บวกกันตัวยาฆ่าแมลงอะไรไปนิดหน่อย นี่แหละครับโอ้โหข้าว เห็นแล้วหน้าปลื้มเลยครับ ดูรวงครับดูรวงเนี่ยย้วยระยะเลยแกว่งอย่างนี้โน้มนำเลยหนักดีมีน้ำหนัก นี่แหละครับโอ้โห โอ้โหข้าวห้าสี่ห้าหนึ่ง เห็นรวงแล้วน่าภูมิใจครับ มาลุ้นดูว่าจะได้กี่เกวียนครับผมนี่ครับข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งส่วนที่มันตั้งอยู่นะครับเนี่ยส่วนที่มันตั้งอยู่รวง คอจะหักอยู่แล้ว <laughs> ขอข้าว โอ้โหเนี่ยเสียอย่างเดียวมันไปล้มสองสามวันเนี่ยมันล้มหมด ล้มหมด อ่า นากี่ไร่นะพี่
นาสามสิบไร่
เออนาสามสิบไร่เพิ่งเสร็จไปแปลงเดียว เพิ่งเสร็จไปแปลงยี่สิบไร่นี่แปลงสิบไร่กำลังเกี่ยวอยู่ครับอ่า โน่นนะรถเกี่ยวสองคันครับ นามันล้ม ข้าวมาล้มช่วงสามสี่วันเนี่ย โอ้โหแต่เห็นรวงข้าวนะครับห้าสี่ห้าหนึ่งครับ เออข้าวห้าสี่ห้าหนึ่ง แต่มันล้ม ล้มราบเลย พายุมา เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้กี่เกียน ปีแล้วได้เท่าไหร่ครับพี่
ปีที่แล้วได้ สิบห้าเกียนไม่ถึงสิบหกเกียน
อ่าปีที่แล้ว ได้สิบห้าถึงสิบหกเกียน
เออ
ใส่ข้าวพันธุ์อะไรครับปีที่แล้ว
ใส่ข้าวพัน อ่าเดี๋ยวก่อน อ่าแปดแปดหนึ่ง
อ่าใส่ข้าวพันแปดหนึ่งครับหน้าที่แล้วหน้านี้ใส่ห้าสี่ห้าหนึ่งครับ
แปดหนึ่ง เออ อ่า
อ่า เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้กี่เกียนจะได้มากกว่าปีที่แล้วเท่าไหร่ ใส่ตัวเลสละวาไปกี่ลูกครับพี่นาสามสิบไร่อ่ะ
เที่ยวเที่ยวนี้สามสิบไร่ใส่เลสลาวาไป สามสิบลูก
อ่าหมดกิ่งห้องไปกี่ขวดครับผม
หมดกิ่งทองไปสามขวด
หมดกิ่งห้องไปสามขวด แล้วเคมีใส่ไหมครับ
เคมีไม่ได้แตะเลย
เคมีไม่ได้แตะเลย
ไม่ได้แตะเลยไหม
เออแต่ยาก็นิดหน่อย
อ่า เอาเอาเคมีเอายูเรียมาสี่ลูก กะจะให้มัน จะให้มันเชิดชูหน่อยแต่มันชูอยู่แล้วอ่ะ
เออ
เออมันงามแล้วอ่ะ
ผลสุดท้ายไม่ได้ใส่ซื้อมาสี่ลูก
ก็ก็ไม่ได้ใส่ยังอยู่ปัจจุบันนี่สี่ลูก
ฉีดกิ่งทองหมดไปกี่ขวดครับเนี่ย
ฉีดกิ่งทองหมดไปสามขวด
ฉีดกิ่งทองหมดไปสามขวดนะครับพี่น้องนาสามสิบไร่
อ่า
ใส่กิ่งทองไปสามขวดแล้วก็ใส่ลาวาไปสามสิบลูก
อ่า อ่า
เออนี่แหละครับข้าวเห็นข้าวแล้วโอ้โห สุดยอดเลยมาเคนเดอร์ไปกี่ขวดครับ
มาเคนเดอร์ไป มัน สิบห้าขวด
อ่ามาเคนเดอร์ไปสิบห้าขวดนาสามสิบไร่
อืม
เออ
สิบห้าขวด
อ่าก็รอดูผลผลิตว่ากำไรจะเห็นเห็นไหม
อ่า
เออลงทุนน้อย เออลงทุนน้อยกว่าหน้าที่แล้ว โอเคครับชาวนาวันหยุดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ